สวัสดีครับ วันนี้ก็ ทำวิดีโอสรุป สำหรับยืนยันผลผลิตนะครับนะ แต่ว่า นี่ก็ให้เลยปราบ ก็รับรองว่าผลผลิตนี่จงเตียงประมาณที่10ถึงประมาณที่11ก็คือ ปักจะไม่เจ้านะครับก็จงที่1ที่2ก็คือไม่เจ้า ก็รับรอง การผลิตนะครับก็ นี่ก็ตัวล็อกน้ำมาแล้ว คือล็อกน้ำ กระตั้งนี้ก็ตั้งระดับน้ำได้ตามต้องการนะครับผมก็ไม่อธิบายวันนี้ก็สำหรับเป็นไม่ก็เพื่อว่าคือให้เข้ามาได้เพิ่มเติม ครับผมมาทำวิดีโอสรุปว่าคือรับรอง ว่าได้ผลจริง ก็หลังจากนี้ผมก็ทำวิดีโอแบบ ใกล้ให้กับทิปประเทศอาเซียนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆติดตามเลยจะทำเป็นบทความจะทำเกี่ยวกับว่า ผมต้องการใกล้ให้กับ10ประเทศอาเซียน โดยใกล้ไม่แป้งเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการผมก็ยังคิดรายละเอียดออกมาไม่แม่น ที่ก็คือแต่ว่าคอยตั้มไปเรื่อยๆ ก็ขอให้เพื่อนๆก้าวมาเยี่ยมชมนะครับนะ ก็ เห็นว่าตัวนี้มันเป็นประโยชน์ก็คือเรา10ประเทศอาเซียนก็ต้อง ได้จ่ายกันซึ่งผมคิดอ่านก็คือก็ต้องมีรายได้ก้าวมากัน ก็ เพื่อรายได้ไม่มากก็ไม่จะปื้อแต่ว่าต้องให้มีรายได้ก้าวมาคนกินอ่านก็ต้อง จ่ายเวลาก็ แต่ว่าเป็นการใกล้ก็ใกล้ให้มันประโยชน์ล้นไปสังคมให้มากว่าติดตัวผมนะครับก็ แต่ผมเองก็ได้ เบี้ยข้าวมากก็คือได้ทุนการศึกษาให้กับเด็ก ก็หลังจากนี้ผมก็ ตั้มแนว กระจายให้กับ10ประเทศอาเซียนนะครับแต่ผมเองภาษาก็คือได้ภาษาเดียวภาษา ใต้แต่ว่าก็คงจะมีวิธีการเลยก็ให้เพื่อนๆมาติดตามชมกันนะครับ ก็ควักกดไลค์กดแชร์ ก็เรื่องวิดีโอ10ประเทศอาเซียนก็คือ ก็ประมาณอีกสักวันสองวันก็คงจะน่าจะได้กัน การนี้ผมก็จะรุปก่อนนะครับคือได้ผลจริง สำหรับวิดีโอจุดเก่าของเม้น ที่ทำการทดลองมานะครับนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ